สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พามาชมต้นไผ่สะดิ้งยามเช้ากันนะครับ พามาชมไผ่สะดิ้งกันนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ก็มีภาพบรรยากาศของสวนไผ่สะดิ้งมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ไผ่สะดิ้งชุดล่าสุดนะครับเนี่ยชุดล่าสุดเลยงามมากๆเลยนะครับ ชุดนี้ก็ถือว่า ชุดเหลือจองนะครับ เพื่อนๆก็จองกันมานะครับ จองเพื่อที่จะลงดินในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคมเดือนหน้านี้ก็คงจะมีก็มีเพื่อนๆจองมาเช่นเดียวกันนะครับชุดนี้เป็นชุดเหลือจองนะครับ ชุดจองก็งามเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ก็สวยมากๆเลยงามเหมือนกัน ก็ท่านที่จะปลูกในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ คืออีก 2 เดือนข้างหน้า คือเดือนหน้านี้เป็นเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็ช่วงของเดือนพฤษภาก็มีหลาย ๆ ท่านที่จองกันไว้นะครับ แล้วก็จะมีช่วงของเดือนมิถุนายนก็คืออีกเดือนหน้านู้นนะครับ ก็มีเพื่อน ๆ ที่จองไว้เช่นเดียวกันไผ่สะดิ้งเราก็ยังมีให้เพื่อน ๆ ได้จองกันตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ ไปจนถึงช่วงพฤษภานะครับ ก็หลังจากพฤษภาไปแล้วก็คงจะก็ต้องบอกว่าคือจริง ๆ แล้วมันชุดนี้ผมทำไว้ไม่เยอะนะครับทำไว้น้อยมากเลยสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่พอกันก็ได้นะครับ ในช่วงเดือนมิถุนาคือในช่วงเดือนมิถุนายนในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ ว่าเพื่อนๆจะได้กันครบไหมเพราะว่าหลายๆท่านก็ใช้ชุดใหญ่ชุด 200 ต้น ชุด 150 ต้นขึ้นไปก็มีนะครับ บางท่านก็จองไว้ตั้ง 300 ต้นนะครับ ก็สนใจถ้าเผื่อเพื่อนๆที่สนใจที่จะปลูกในช่วงเดือนมิถุนายนเดือนหน้าก็พฤษภานะครับ เดือนหน้านู้นก็มิถุนา ส่วนท่านที่คิดว่าจะปลูกในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาก็จองกันไว้ตั้งแต่ช่วงนี้จะดีมากๆนะครับ ผมจะได้ทำชุดจองไว้ให้ เพราะว่าก็หลังจากนั้นไปเนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าไผ่เราเป็นไผ่ชุดที่มันเลยฤดูกาลมานิดหนึ่งแล้วล่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเพราะว่าพฤษภามิถุนานี่เป็นช่วงที่น่าจะลงดินให้ครบทุกท่านทุกคนนะครับ ส่วนกรกฎานี่อาจจะเป็นท่านที่อาจจะขอปลูก5ต้น 10 ต้น 20 ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือปลูกไม่เยอะก็พอปลูกได้ แต่ว่ามันจะสายไปหน่อยหนึ่งมันเขาเรียกว่าจะเลยฤดูกาลไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่จะจองหรือว่าท่านที่จะปลูกเอางี้ดีกว่าท่านที่จะปลูกกันแล้วกันนะครับ ก็อยากให้จองกันไว้ช่วงนี้แล้วก็จะได้ปลูกกันช่วงเดือนมิถุนากรกฎาก็ว่ากันไป ขอบคุณมากนะครับ ต้นไผ่สะดิ้งที่สามารถที่จะสร้างรายได้ อาชีพเสริมมาแรง อาชีพหลักก็ดี อาชีพเสริมก็ดีมากเลยนะครับ ปลูกไผ่สะดิ้งสร้างรายได้ตลอดทั้งปี สนใจต้นพันธุ์นะครับ ต้นเง่าพันธุ์ก็ติดต่อผมมาได้เช่นเคยนะครับ 0939654964 นะครับ ต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้งพร้อมปลูกและก็เพื่อนๆที่สั่งจองกันไปด้วยนะครับ โทรสายตรงนะครับ โทรสายตรงหรือว่าแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 0939654964 ได้เลยนะครับ